มันลืมกันได้ไม่ง่ายหรอกคุณแสงระวี
ไม่ได้ง่ายๆ นี่ภาพคุณแสงระวีอยู่ที่วัดกับคุณมะลิบักเสือมางานศพนี่ภาพมาอยู่งานศพบักเคนเหรอบักเคนเสียชีวิตเหรอบักเคนตายก่อน นี่ภาพต่อไปหมวดรถวิ่งขึ้นโรงงานยาเถื่อนแถวถนนจรัญสนิทวงศ์นี่ภาพขึ้นไปไอ้หมวดรถต้องขึ้นไปหากำนันชันนี่ไอ้ตำรวจคนชั่วดักล่อ
ห้ามเข้านะครับที่นี่เขาห้ามเข้านะครับ
นี่เข้าครับเอาไอ้หมวดรถต่อยผู้ร้ายที่อ้างตัวเป็นตำรวจคนชั่วตำรวจชั่วเหรอ นี่หมวดรถกดลิฟต์ขึ้นไปหากำนันฉ่ำอยู่ข้างบนเหรอนี่ไปหากำนันฉ่ำอยู่ข้างบนสุดเหรอกำนันฉ่ำนี่ไปหากำนันฉ่ำนี่
เข้าไปได้นะครับ
กำลังนี่เป็นคนมีผู้ร้ายตำรวจคนชั่วอีกคนนึงนี่ต่อยคนผู้ร้ายที่เป็นตำรวจเหรอปลอมตัวเป็นตำรวจเหรอคนร้าย นี่เสร็จเห็นกำนันฉ่ำกำลังนั่งกินข้าวกินสเต็กอยู่ที่โรงแรมนี่กำนันฉ่ำกินข้าวกินสเต็กอยู่ดีๆหมวดรถมาแล้วนี่กินสัก 2-3 คำ นี่ภาพตอนต่อไปบักเคน
ว่าโตต้อง
ไอ้บักเคนโดนต่อยทำตายโดนต่อยตัวเองตายอยู่ในภาพหลังนี่เห็นหมวดรถกดเครื่องช็อตไฟฟ้าใส่กำนันฉ่ำเหรอนี่แหละจะกดใช่ไหม
พงมีความสำคัญเกี่ยวกับพวกเขี้ยวพยัคฆ์ยังไง
โอ้ยครับ
เอาดีใจ
นี่ภาพหลังไอ้บักเคนโดนยิงตัวเองตายเหรออยู่ที่จอสีเหลือง
ที่มีโตเป็นเสี่ยวหัก โตต้องสัญญากับเฮา
นี่ภาพหลังๆเหรอไอ้บักเคนกำลังนอนแล้วโดนต่อยก่อนตายนี่บักเคน
ว่าโตต้อง ปกป้องพี่น้องชาวนาของเฮา
ปกป้องพี่น้องชาวนาของเรา
ที่ดินของพี่นาของเฮา
นี่ภาพหลังบักเคนก่อนตายนี่ก่อนจะยิงตัวเองตายนี่อยู่ที่ภาพหลังเหรอนี่ใช่ไหม
อย่า ไอ้มันตกไปอยู่กับพวกมือคนเลว โตต้องมาเป็นอย่างเว้ย
โอเคยัง
บักเคน
บักเคน
เฮาสัญญา
เอาสัญญา
ว่าเฮาสิแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
เฮาสิปกป้องทุกคนที่เฮารู้จัก โตสิเป็นคนสุดท้าย
เป็นคนสุดท้ายคนสุดท้าย
ที่ถูกแผ่นดินกบหน้า
ยินตรงนา
เพราะฝีมือของพวกมัน
ถ้าอย่างนั้นนักสู้พันข้าวเหนียวต้องรีบไปช่วยผู้กองสิงห์
นี่พระหลังมาแล้ว เชื่อก็คือ
หลวงพ่อหมายความว่ายังไงครับ
หลวงพ่อเขาไปยังไง
พวกเขาทำหน้าที่ช่วยเหลือเอง แต่นี่ยังไม่ถึงเวลาที่พวกเขาจะต่อสู้กับพวกมัน รีบไปเถอะก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
หลวงพ่อ
หลวงพ่อนี่หลวงพ่อไปแล้ว
หลวงพ่อ
เองไปขอโทษบักเสือมันซะ
นี่ภาพไอ้บักเคนกับ
แล้วก็สัญญากับมันอีกว่าอย่าไปยุ่งกับน้องสาวให้เขาหนักใจอีก
ท้องฟิวเหรอไอ้ไผ่ที่ไอ้บักเคนธีรเขต
แต่ฉันหวังดีนะครู
จะหวังดีไงก็แล้วแต่เองเป็นเด็ก
พี่ธีรเขตกับ สมจิตอรุณจอหอมอยู่ที่วัดเหรอพี่ธีรเขตกับคุณสมจิตอยู่ที่วัดเห
ต้องเคารพผู้ใหญ่เขา เออบักเสือ
ครู
รอ
ฉันฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ไอ้นิววงศกรไปหาสมจิตอรุณจอหอมที่
เองจะไปไหนอะ
ผู้กองสิงห์กำลังตกอยู่ในอันตราย
วัดเหรอ ตกอยู่ในเลย
ผมจะรีบไปช่วยเขา
แล้วเองจะไปยังไงอะ
ไอ้หมวดรถตกอยู่อันตรายกับกำนันชำเหรอที่
จากนี่ไปตั้งไกล
พลังของนักสู้พันข้าวเหนียวสามารถไปได้เร็วกว่าคนปกติครับ
โรงงานยาเถื่อนเหรอที่ตึกสูงเหรอ ไอ้รถอยู่ไหนวะ
งั้นก็ระวังตัวด้วย
มันก็ต้องเจอด้วย
เขาพญาไฟเขาเองอะยังฝึกไม่สมบูรณ์
ไฟเอง
อย่าเสี่ยงสู้กับพวกมันเด็ดขาด
ครับครู ผมลานะครับ โห สุดยอดเลยครู
สุดยอดเลยครู
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่มันก็เจ๋งแบบเนี้ย ฉันชักอยากจะเป็นบ้างแล้วสิ
นี่ครับคุณธีรเขตกับ
ระวังตัวด้วยนะบักเสือ
คุณสมจิตอรุณจอหอมอยู่ที่วัดเหรอคุณสีเกี้ยวกับของฟิวเหรอ
เองคือความหวังของพวกเราทุกคน
นี่รูปภาพพวกผู้ชายใส่แว่นไปเปิดดูรูปหลักฐานดร.
ใช่คนนี้แหละครับ ว่าผมเจอนอนสลบอยู่ในสวนครับ
ปฐมพงศ์แถว สวนสาธารณะนี่
นานหรือยังครับหลายวันแล้วครับ
เพื่อจะตามหาตัวดร.
ผมจำได้แม่นเลยฮะเพราะไอ้หมอเนี่ยมันไม่ค่อยปก
ปฐมพงศ์เหรอนี่ ตามหาตัวด็อกเตอร์เหรอนี่ถือรูปด็อกเตอร์เหรอรูปหลักฐานเป็นรูปของด็อกเตอร์ปฐมพงศ์เหรอนี่
นี่สรุปว่า ดร. ปฐมพงศ์ บ้าเหรอครับเนี่ย
เปิดรูปหลักฐานด็อกเตอร์เหรอนี่ภาพไอ้หมวดรถกำลัง
กำนัน
ทำแกล้งกำนันชำอยู่ที่โรงงานตึกร้างนี่เรื่องด็อกเตอร์กับกำนันชำนี่
บอกฉันมา ทำไมพวกเขี้ยวพยัคฆ์ถึงได้ตามตัวด็อกเตอร์ปฐมพงศ์ ถ้ากำนันไม่บอก
กำนันพี่เบล
กำนันได้กลับไปหาลูกของกำนันใน
นี่หมวดรถอยู่กับกำนันชำที่ตึกเหรออยู่ที่ตึกสูงเหรออยู่ที่อาคารโรงงานเหรอนี่
ไปช่วยชีวิตผู้กองสิงห์จะดีกว่า
ไปช่วยชีวิตผู้กองสิงห์จะดีกว่า
กำนันว่ายังไงนะ
อย่าได้ประมาทเขี้ยวพยัคฆ์เด็ดขาด
แต่ได้เจียไปยัก ขาด ชัดนี่หมวดรถจีเครื่องช็อตไฟฟ้าแทงใส่ที่ท้องกำนันชำนี่ทำร้ายกำนันชำเสร็จเมื่อกี้แทงกำนันชำเสร็จ เอากำนันชำเสร็จแล้วเมื่อกี้มรกต
ผู้กอง
เอาโดนมีดเสียบแขนแล้วมรกตช็อตกำนันชำเสร็จนึกว่าผู้กองสิงห์นี่ไม่ใช่นี่มันมรกต เอาเสียบแขนหมดรถแล้วมรกตไม่ใช่ครับไอ้ผู้กองสิงห์
คิดว่าจะรอดไปได้ง่ายๆเหรอคุณหลอกแน่
นึกว่าผู้กองสิงห์นี่มันคนร้ายชื่อมรกตนี่เอามีดแทงทิ่มแขนเสร็จแล้ว เควียงมีดทิ้งนี่จะเอาปืนยิงใช่ไหม
แก มึงสังหารพวกเขี้ยวพยัคฆ์
จะยิงได้ไหม นักสู้พันข้าวเหนียวชิงรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกไอ สัปดาห์ละ1คัน คำถามพลังจิตของผู้กองสิงห์ เกิดขึ้นจากอะไรจิบเอ็นหนึ่งจะเก็ดเล็บเดนจิบเอ็นสอง เอ็นสองเข้าจิบ นี่ภาพไอ้โรสโซ่กับโจรผู้ร้ายชื่อมรกตอยู่ที่บ้านร้างเหรออยู่ที่โรงงานยาเสพติดเหรอ
ดรปฐมพงศ์เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก
นี่ ไอ้จ่าพาดจ่าเพิ่มไอ้คุณยอดชายกับ
แต่มากลายเป็นบ้าซะได้
คุณยอดชายกับ
แบบนี้ผมคิดว่าเขาฉลาดจนเพี้ยนนะครับผู้กอง ไม่น่าจะเป็นไปได้นะจ๊ะ
ไอ้คุณเฉลิมพรคุณยอดชายจะเป็นรถเจ้าของรถกระบะอีซูซุคันแดงนี่เขาเดินอยู่เจ้าของรถ3คนเลย
ข้อมูลที่ผมทราบเกี่ยวกับดรปฐมพงศ์ เขาไม่ได้เป็นบ้าแน่ แต่ผมคิดว่าเขาต้องแกล้งทำเป็นบ้ามากกว่า
นี่เป็นรถตำรวจเจ้าของรถ 3คนก็คือรถอีซูซุนี่พยายามจะขึ้นรถไปโรงพยาบาลนี่คือรถของจ่าพาดเหรอนี่มีพวกผู้ร้ายชื่อไอสารกับลิงลมมาลอบวางเพลิงรถเหรอลอบเอาระเบิดไปซ่อนที่รถ
แกล้งเป็นบ้า ผู้กองครับ แล้วเขาจะแกล้งเป็นบ้าเพื่ออะไรเหรอครับ เพื่อหนีเอาตัวรอดไง จากไอ้พวกเขี้ยวพยัคฆ์ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ผู้กองครับ
พวงครับ
ผมติดต่อทางโรงพยาบาลได้แล้วครับ
ติดต่อทางโรงพยาบาล
ก็มัน
ก็มา
แกมาสอดรู้สอดเห็นไม่เข้าเรื่องนี่
แกมาสอดแล้วสอดเห็น ลุกไม่ได้แล้วผู้ร้ายชื่อมรกต
งั้นแกก็สมควรตาย
ตาย
ชดใช้กรรมที่ทำกับนายเคน
ชดใช้กรรมที่ทำกับนายเคน
ถึงตัวฉันจะตายแต่แผนการของพวกฉัน จะยังเดินหน้าต่อไป
จะยังเลยน่าเถอะไป
ความน่ากลัว
ความน่ากลัว
ของพวกฉันมันยังอยู่
กูฉันมันยังยอม เอาลุกไม่ได้แล้วผู้ร้ายชื่อมรกตนี่หมวดรถเห็นปืนอยู่ที่กางเกงนี่ที่นี่ภาพผู้กองสิงห์หนีตอนอยู่ที่โรงงานร้างนี่ ยิงใช่ไหมยิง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  นี่จะยิงตายใช่ไหมยิงตาย นี่ภาพผู้ไอ้ผู้กองสิงห์ไอ้แมกนัมเอาคนร้ายชื่อแมกนัมเอาหีบตู้เสื้อผ้ามากันให้หมวดรถออกนี่ภาพน่าจะอยู่ที่โรงงานร้างเหรอนี่ภาพอยู่ที่ นี่เตะตู้เสื้อผ้าเพื่อที่จะเข้าไปหาหมวดรถไปตามช่วยหมวดรถเหรอเข้าไปช่วย นี่โครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านและผู้ประสบภัยน้ำท่วมมีข้อความให้กำลังใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดรปฐมพงศ์
ยิบจิ้มจะพบ
แกเป็นใคร ผมลูกน้องผู้พันอำนาจ
411 ครั้งละ6 บาท
หัวหน้าองค์กรเขี้ยวพยัคฆ์
ทุกระบบรายได้นำไปบริจาคผ่านกองทัพบก
ผู้พันให้มาเชิญครับ ฉันไม่ไป
จะไม่ไปนี่ผู้ร้ายถูกจับขึ้นรถตู้ไปเป็นตัวประกันในด็อกเตอร์ถูกผู้ร้ายถูกลูกน้องผู้พันอำนาจจับไปเป็นตัวประกันเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ คันสีขาวนี่เป็นรถของคนร้ายเมื่อกี้
มาไม่ทันพวกเขี้ยวพยัคฆ์จนได้
จับขึ้นรถตู้ไปเป็นตัวประกันนี่ด็อกนี่แม็กนัมหยิบตู้เสื้อผ้าเอาประกันไม่ให้รถออกไงหมวดรถโดนขังอยู่ข้างในนี่จะเอาตู้เสื้อผ้าเอาไม้มารอง นี่แม็กนัมต้องใช้ตู้เสื้อผ้านี่หยิบไม้มากันไม่ให้หมวดรถหนีออกไปนี่เอาไม้รองเสร็จแป๊บนี่หมวดรถพยายามจะหนีออกไปข้างนอกนี่พยายามจะออก พยายามจะเปิดประตูออกนี่ใช่ไหม จะเปิดออกใช่ไหมนี่แม็กนัมจะเอาถังดับเพลิงนี่ที่เป็นสายยาวๆนี่จะเอาไปต่อตรงรูประตูนี่จะกดนี่แม็กนัมต้องปลดสลักถังดับเพลิงนี่ไป เข้าตรงทางรูประตูเสร็จแล้ว เอาผงออกซิเจนดับเพลิงหยีขาวๆขึ้นแล้วนี่หมวดรถโดนขังอยู่ข้างในแมกนัมต้องต่อเข้าไปตรงรูประตูนี่กดใส่หมวดรถมันแพ้ออกซิเจนถังดับเพลิงไม่มีทางออกหรอกไอ้หมวดรถจะหาทางออกไม่มีทางออกที่จะรอดนี่มันโดนขังอยู่ข้างในจะเปิดประตูขอความช่วยเหลือนี่ กดใช่แล้ว ควันดับเพลิงไอ้หมวดรถแพ้ควันดับเพลิงอยู่ในห้องเก็บของรักๆเหรอ